คำพูดอมตะของซุนวูที่ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ โดยเฉพาะในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ และรวมถึงการสร้างแบรนด์ด้วย แต่ก็มีเยอะค่ะที่บอกว่ารู้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ หรือบางคนก็รู้แล้ว แต่จะทำแบบนี้จะทำไม พี่แอนณัฐมนเป็น Brand Strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร ได้ยินมาค่อนข้างเยอะค่ะ ที่บอกเล่าเรื่องการทำธุรกิจอะไรสักอย่างว่า ถ้าอยากทำก็ลุยไปเลยค่ะ ไม่ลองไม่รู้ทำไปแก้ไปก็ได้ไม่เห็นเป็นไร ถ้าทุนเราพอค่ะ อยากทำอะไรก็ทำได้ แต่ถ้าเราทุนไม่พอล่ะ มันเลยมีอีกวิธีค่ะ คือการล้มในกระดาษอาจจะดีกว่าล้มในสนามจริง และนี่คืออีกส่วนที่เราต้องรู้เพื่อจะได้ไม่ล้มค่ะ คือการรู้จักคู่แข่งจะมีโอกาสเห็นเส้นทางของธุรกิจเรา หาพื้นที่ให้แบรนด์เราเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับธุรกิจวันนี้ มาดูศึกชิงเครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลต์ไมโล กับโอวัลติน รู้เขารู้เราต่างคนต่างมีพื้นที่ของตัวเอง สวัสดีค่ะ นี่คือ ห้าสองเจ็ด Talk โดยพี่แอนนะคะ พบกันอีกครั้งค่ะ วันนี้พี่แอนก็ต้องขอฝากช่องรายการ ห้าสองเจ็ด Talk นี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำรายการนี้สักนิดค่ะสำหรับบางท่านที่เพิ่งมาเจอเรา ช่อง ห้าสองเจ็ด Talk ค่ะ จะเป็นรายการไขปริศนาเรื่องแบรนด์ค่ะ ทั้งเรื่องที่เข้าใจผิดให้เข้าใจถูก และการสร้างแบรนด์หรือมารู้จักการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง โดยการเอาวิชาการมาผสมผสานกับตัวอย่างจริง เคสจริง แบรนด์จริง ในคลิปค่ะจะเป็นการสรุปเนื้อหาที่ไม่ต้องใช้เวลามาก ก่อนจะเข้าเรื่องค่ะ ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่แอนกับทีมงานด้วยนะคะ ในโลกการทำธุรกิจวันนี้ค่ะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่า สินค้าเราไม่มีคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งทางตรง ก็ต้องมีคู่แข่งทางอ้อม ดังนั้นการที่เราเอาแต่รู้จักตัวเอง โดยที่เราไม่รู้จักคู่แข่งหรือไม่สนใจคู่แข่ง เราอาจจะไม่มีพื้นที่อยู่ได้นะคะ เราได้ยินมาค่อนข้างเยอะค่ะ ที่บอกเล่าเรื่องการทำธุรกิจอะไรสักอย่างว่า ถ้าอยากทำอะไรก็ลุยไปเลยค่ะ ไม่ลองไม่รู้ ทำไปแก้ไปก็ได้ไม่เห็นเป็นไร ถ้าทุนเราพอค่ะ อยากทำอะไรก็ทำได้ แต่ถ้าเราทุนไม่พอล่ะ มันเลยมีอีกวิธีการคืออะไรรู้ไหมคะ การล้มในกระดาษอาจจะดีกว่าล้มในสนามจริงและนี่คืออีกส่วนค่ะที่เราต้องรู้เพื่อจะไม่ล้มคือการรู้จักคู่แข่งจะมีโอกาสเห็นเส้นทางของธุรกิจเราค่ะ การทำแบรนด์ให้แข็งแกร่งค่ะส่วนหนึ่งก็มาจากการศึกษาจากคู่แข่ง พอมองไปยังคนอื่นๆค่ะเราอาจจะเห็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำกับแบรนด์ของตนเองค่ะ เป็นเหมือนการทบทวนว่าเราตกหล่นจุดไหนไปบ้าง เพื่อนำมาปรับใช้หรือพัฒนาต่อกับธุรกิจเราค่ะ โดยที่ต้องทบทวนเสมอว่า สิ่งนั้นๆค่ะเหมาะกับแบรนด์ของเราหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องการจับกลุ่มเป้าหมายการสื่อสาร Key Message หรือการแสดงจุดยืนของแบรนด์ เรื่องต่างๆเหล่านี้ค่ะที่เราควรจะดู เหมือนดังคำพูดอมตะของซุนวูที่ว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ โดยเฉพาะในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือใหญ่ค่ะ รวมถึงการสร้างแบรนด์ด้วยนะคะ แต่ก็มีเยอะค่ะที่บอกว่ารู้แล้วทำอะไรไม่ได้ หรือบางคนก็รู้แล้ว แต่จะทำแบบนี้แล้วจะทำยังไง และวันนี้ก็มีการจับเอาเคสแบรนด์ในธุรกิจที่เหมือนกันค่ะ มาลองวิเคราะห์ความแตกให้เห็นถึงแนวทางการวิเคราะห์ว่า ถ้าเราเองก็อยากรู้จุดอ่อนจุดแข็งด้าน branding เพราะจะจับจุดไหนมาเปรียบเทียบกันดี ลองมาดูการวิเคราะห์ Competitor ระหว่างไมโลกับโอวัลตินค่ะ จากแบรนด์เครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลต์ที่คนไทยรู้จักกันมากที่สุดเลยค่ะ เริ่มจากความเป็นมาของทั้งสองแบรนด์ เริ่มที่แบรนด์ไมโลค่ะ เครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลต์ในกล่องสีเขียว ชื่อไมโลค่ะ มีที่มาจากชื่อของนักกีฬาในยุคกรีกโบราณค่ะ คือไมโล of Croton คือผู้มีพละกำลังแข็งแกร่งค่ะ ทั้งยังเป็นผู้ก่อกำเนิดทฤษฎีไมโลหรือทฤษฎีการเพิ่มความแข็งแรงจากการฝึกฝนร่างกาย ด้วยวิธีการยกกระทิงตัวเดิมค่ะ ในทุกๆวัน และผลจากการฝึกฝนและความอดทนทำให้ไมโลค่ะ สามารถยกกระทิงตัวใหญ่ในวัยที่โตเต็มวัย แล้วยกไปทั้งทั้งที่เดินไปมาได้ จนทำให้เขาคว้าแชมป์ในการแข่งขัน จากความมุ่งมั่นของไมโลแห่งโครตัน ชื่อของเขาจึงถูกนำมาตั้งชื่อแบรนด์ไมโลค่ะ และถูกคิดค้นขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ที่ประเทศออสเตรเลีย โดยโทมัสเมยันค่ะ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านอาหารในประเทศออสเตรเลียค่ะ เพื่อเป็นเครื่องดื่มที่ให้สารอาหารและพลังงานสำหรับเด็กในช่วงที่มีภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ด้วยคุณประโยชน์ของมอลต์นมโกโก้อัดแน่นด้วยวิตามินและแร่ธาตุเพื่อให้เด็กๆค่ะ ได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโต จนไมโลเริ่มจำหน่ายในประเทศไทยค่ะ เริ่มตั้งแต่ปีคศ หนึ่งเก้าห้าสาม โดยมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์หลายรูปแบบค่ะ เช่นผงไมโลแบบ ทรี in วัน แบบพร้อมดื่ม และสำหรับเครื่องดื่มกล่องสีแดงหรือโอวัลตินค่ะ จุดเริ่มต้นของแบรนด์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ โดยนักเคมีและและเภสัชกรชื่อดรอัลเบิร์ตวันเดอร์และลูกชาย ดรจอร์จวันเดอร์ค่ะ ที่ค้นหาวิธีช่วยเหลือค่ะคนไข้ซึ่งทานอะไรไม่ค่อยได้ หรือเด็กๆค่ะที่ขาดสารอาหารให้ได้รับสารอาหารและโภชนาการอาหารแบบครบถ้วน จนได้ค้นพบค่ะ สูตรเครื่องดื่มร้อนที่มีส่วนผสมหลักมอสกัดค่ะ นมโกโก้และไข่ไก่เกิดเป็นโอโววันตินค่ะ อันนี้อาจจะแปลกๆนิดนะคะ มาจากการรวมคำของนมผสมหลักอย่าง ovum คือไข่และมอค่ะ แต่ในเวลาต่อมาค่ะ เมื่อแบรนด์ไปตีตลาดที่อังกฤษ ด้วยข้อจำกัดบางอย่างในอังกฤษค่ะทำให้ไม่สามารถจดชื่อเครื่องหมายการค้าเดิมได้ค่ะทำให้ชื่อแบรนด์เลยถูกย่อค่ะ ให้สั้นลงเลยกลายเป็นอะไรคะโอวัลตินค่ะ และเป็นชื่อที่ใช้ในตลาดในประเทศอื่นๆทั่วโลกในเวลาต่อมาค่ะถึงเข้ามาในไทยเมื่อปีคศ หนึ่งพัน พันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ แม้ว่าจะคนละแบรนด์ค่ะ แต่ด้วยจุดเริ่มต้นที่มาจากความห่วงใยของผู้คนในสมัยนั้นที่ขาดแคลนโภชนาการดีๆ หรือหาของกินที่มีสารอาหารที่สมบูรณ์ได้ยาก ทั้งสองแบรนด์ค่ะ จึงถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนได้หาของอร่อยที่มีประโยชน์ไว้กินในยามขาดแคลนค่ะ และเพิ่มพลังงานในแต่ละวัน การจัดกลุ่มวิเคราะห์คู่แข่ง ให้แบ่งกลุ่มคู่แข่งเพื่อมาวิเคราะห์เราจะแบ่งด้วยเกณฑ์อะไรได้บ้าง ถ้าจากธุรกิจในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหาร ขายของใช้เครื่องสำอางเสื้อผ้าอะไรต่างๆค่ะ สามารถใช้การจัดกลุ่มของคู่แข่งตามนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่แบ่งไว้ สี่ กลุ่มค่ะ คืออะไรคะ คือ หนึ่ง กลุ่มผู้นำตลาดหรือ Market Leader ถ้าระดับธุรกิจของเราอยู่ในกลุ่ม Mass ค่ะ มีส่วนแบ่งการตลาดที่ใหญ่เป็นระดับต้นๆของประเทศ หรือสินค้าเราจัดอยู่ในกลุ่มนี้ ซึ่งกลุ่มผู้นำตลาดค่อนข้างมีอิทธิพลมาก มักจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงราคา การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ การครอบคลุมการจัดจำหน่ายหรือการทำการตลาดต่างๆค่ะ สอง ค่ะ ผู้ท้าชิงในตลาดหรือ Market Challengers กลุ่มนี้ค่ะที่อาจเปลี่ยนแปลงตลาดได้เช่นกัน หากพวกเขาขยับอันดับขึ้นมาเทียบกับผู้นำตลาด โดยจะเป็นระดับธุรกิจที่อยู่ในแวดวงท้องถิ่น มีโอกาสชนะระดับแมสในพื้นที่การตลาดที่ตนเองชำนาญค่ะ หรือมีกลุ่มลูกค้าเก่าที่เหนียวแน่น สาม ผู้ตามตลาด Market Follower สำหรับการแข่งแบบ Safe Zone ที่หลีกเลี่ยงให้เจ็บตัวน้อยสุดนะคะก็คือกลุ่มนี้ กลุ่มนี้มักจะเดินเกมตามกลุ่มอื่นๆ เพื่อค่อยๆหาส่วนแบ่งและเติบโตไปอย่างช้าๆ ค่อยๆเก็บไปค่ะ แต่มั่นคงค่ะ มีการอิงตามกระแสบ้าง แต่จะไม่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่หวือหวาและโดดเด่นจากตลาดเดิมเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งตรงกันข้ามกับ สี่ ค่ะ ผู้สร้างความเฉพาะหรือ Market Niche เป็นกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในสัดส่วนทางการตลาดมากนักค่ะ หรืออาจไม่ติดอันดับแต่สามารถทำกำไรได้เท่ากับคู่แข่งรายใหญ่ได้ ด้วยการให้บริการหรือมอบประสบการณ์หรืออะไรบางอย่างที่กลุ่มอื่นๆมองข้ามไป ผู้สร้างความเฉพาะมักเป็นกลุ่มที่มีขนาดเล็กในตลาดที่หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงกับกลุ่มขนาดใหญ่ อาศัยความเชี่ยวชาญค่ะด้านการตลาดหรือหรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาติดตลาดแทน ในวันนี้ค่ะที่เราหยิบเอาสอง สองแบรนด์นี้มาจะเป็นกลุ่มผู้นำตลาดค่ะคือกลุ่มหนึ่งที่มีส่วนแบ่งรายได้เป็นอันดับต้นๆของประเทศในตลาดเครื่องดื่มมอสกัด วิเคราะห์แบรนด์ไมโลกับโอวัลติน การวิเคราะห์แบรนด์ของไมโลและโอวัลตินสามารถแบ่งออกเป็นหลายประเด็นค่ะที่สำคัญมีดังนี้กันละกันนะคะ เรื่องแรกค่ะลองเลือกดูว่าด้าน branding ค่ะ ไมโลเน้นการสร้างภาพลักษณ์ที่สนับสนุนการออกกำลังกายและกิจกรรมทางกีฬา โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมสุขภาพและการมีชีวิตที่ active โอวัลตินค่ะ มุ่งเน้นการพัฒนาสูตรที่ตอบสนองความต้องการ ด้านโภชนาการโดยเฉพาะค่ะ ในด้านการบำรุงร่างกาย และพัฒนาสมอง มาดูต่อค่ะด้านกลุ่มเป้าหมาย ไมโลค่ะ เป็นกลุ่มเด็ก กลุ่มวัยรุ่นที่มีความสนใจในกีฬาโดยเฉพาะ โดยเฉพาะเมนูไมโลโรงเรียนมักถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ ทำให้ตอกย้ำถึงกลุ่มเป้าหมายในวัยนี้ค่ะ โอวัลตินค่ะ ที่จริงแล้วแบรนด์นี้มีการขยายกลุ่มเป้าหมายจากเด็กๆ ไปยังผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัวมากขึ้นค่ะ คือเน้นความเป็นครอบครัว ถ้ามีไมโลในโรงเรียนก็ต้องมีโอวัลตินภูเขาไฟ เมนูเอาใจคนชอบทานขนมที่มีประโยชน์ ในเรื่องของ communication หรือการสื่อสารค่ะ ไมโลใช้กลยุทธ์ที่ไปในทิศทางของความเป็นสปอร์ตค่ะ มีเซเลบและนักกีฬาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และวัยรุ่นด้วยการสื่อสารผ่านกิจกรรมกีฬา และโฆษณาที่เน้นความสำคัญของการออกกำลังกาย โอวัลตินค่ะ เน้นการใช้พรีเซนเตอร์ที่หลากหลายค่ะ เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน เช่น เด็กวัยรุ่น และผู้ใหญ่ค่ะ และใช้การสื่อสารการตลาดที่เน้นการสร้างพฤติกรรมการดื่มในครอบครัว จุดแข็งของแบรนด์ค่ะ ไมโลค่ะ มีภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งในด้าน สุขภาพและกีฬา เป็นเครื่องดื่มแบบสำเร็จรูปที่เหมาะสำหรับเด็กในวัยเรียน ด้วยจุดแข็งเนี้ยค่ะ ที่มีการสร้าง awareness ที่แข็งแรงมากๆ ทำให้แบรนด์อื่นๆ ต้องตีตลาดและสื่อสารไปอีกทางค่ะ เพื่อให้อยู่ในอันดับแรกๆ ที่ผู้บริโภคจะนึกถึงโอวัลตินค่ะ ขณะที่ผลิตภัณฑ์ของโอวัลตินมีหลายรูปแบบเช่น โอวัลติน ยู เอช ที โอวัลตินสูตรไขมันต่ำ และโอวัลติน ทรี in วัน ทำให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ดี และยัง collab เมนูร่วมกับแบรนด์อื่นๆ เกิดเป็นเมนูขนมอีกมากมายค่ะ ทั้งขนมปังฟาร์มเฮาส์ ไอศครีม เดลี่ควีน ขนมทิลลี่เวเฟอร์ จุดอ่อนของแบรนด์ค่ะ ไมโลค่ะ ด้วยความที่มีภาพจำคือเครื่องดื่มสำหรับเด็ก อาจทำให้ขาดความน่าสนใจสำหรับกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นและผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าต้องอิงกับกลุ่มเป้าหมายเดิมที่มีแนวโน้มว่าจำนวนประชากรที่จะเกิดใหม่ค่ะน้อยลง และมีคู่แข่งอื่นๆเพิ่มขึ้น ไมโลจะต้องคิดค้นสูตรที่สามารถช่วยเรื่องสุขภาพของเด็กและขยับขยายไปยังกลุ่มเป้าหมายอื่นๆในในอนาคตระยะยาว ส่วนโอวัลตินค่ะ เพราะความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว แม้จะมีการคิดสูตรหลากหลายกว่า และมีเมนูพิเศษจากการที่คิดร่วมกับแบรนด์อื่นๆ แต่เมื่อเทียบกับสเกลที่สร้างขึ้นเป็นตลาดในเครื่องดื่มสำเร็จรูปทั้งหมด การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ของโอวัลตินค่ะ ยังใช้เวลามากในการวิจัยและพัฒนาเพื่อให้ตอบสนองต่อแนวโน้มตลาด หากออกมาล่าช้าเกินไปก็อาจจะส่งผลต่อยอดขายได้ และนี่คือตัวอย่างนะคะ ข้อที่เราได้วิเคราะห์ทั้งสองแบรนด์ ซึ่งที่จริงแล้วแต่ละแบรนด์ก็ยังมีจุดเด่น มีการวางกลยุทธ์ในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน สิ่งสำคัญคือแต่ละแบรนด์ต้องรู้ว่าอะไรที่ขาดอะไรที่ต้องพัฒนาต่อ เพื่อให้ยังอยู่ในใจลูกค้าและสร้างยอดขายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ สามสิ่งค่ะที่ได้เรียนรู้จากการรู้จักคู่แข่ง ก่อนจะไปลองฝึกวิเคราะห์กันนะคะ มาทบทวนสักนิดค่ะ ว่าการรู้จักคู่แข่งในตลาดช่วยเรื่องอะไรบ้าง อาจจะได้มีกำลังใจในการที่เออ ฉันจะพยายามทำ ข้อแรกค่ะ ได้เจาะลึกในมุมมองที่วิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจสามารถปรับกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะการรู้จักคู่แข่งค่ะ ช่วยให้เราระบุจุดแข็งและจุดอ่อนของแบรนด์ตัวเองได้ชัดเจนขึ้น รู้ว่าคู่แข่งค่ะมีมีอะไรที่ทำได้ดี เช่น การสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งหรือการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันค่ะ ต้องมองอีกมุมที่เป็นจุดอ่อน เรียนรู้ค่ะ และทำความเข้าใจถึงข้อบกพร่องของคู่แข่ง เช่นอะไรคะ ผลิตภัณฑ์ที่อาจไม่ตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกกลุ่ม ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เราค่ะ สอง ค่ะ เมื่อรู้แล้วต้องรู้จักปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การตลาดให้เหมาะกว่าเดิม อย่าหยุดแค่การศึกษาคู่แข่งค่ะ แต่ต้องลงมือทำด้วยนะคะ เริ่มจากมองดูกลยุทธ์การตลาดให้เหมาะสมกับสถานการณ์และแนวโน้มของตลาด ตรวจสอบค่ะว่ากลยุทธ์การสื่อสารตอนนี้เป็นอย่างไรค่ะ มีอะไรที่เราขาดตกบกพร่องไหมกับการสื่อสารถึงกลุ่มลูกค้า รวมถึงแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นอย่างไร แบรนด์สามารถเข้าใจถึงความต้องการของผู้บริโภค และแนวโน้มตลาดได้ถูกทางหรือเปล่า แล้วการพัฒนานั้นค่ะตอบโจทย์ได้อย่างมีประสิทธิประสิทธิภาพหรือเปล่า สาม ค่ะ สร้างความแตกต่างที่ทำให้แบรนด์เป็นที่จดจำได้ดีค่ะ พอรู้จักคู่แข่งดีแล้ว จะช่วยให้เราสามารถสร้างความแตกต่างในผลิตภัณฑ์ หรือบริการได้ชัดมากขึ้นค่ะ เพราะแบรนด์ตระหนักรู้ถึงคุณค่าของตัวเองได้ดีกว่าคู่แข่ง ดังนั้นการบอกออกไปให้กลุ่มลูกค้าและและว่าที่ลูกค้ารับรู้ว่าคุณค่าที่แบรนด์ต้องการนำเสนอคืออะไร เราต้องทำให้แตกต่างจากคู่แข่ง และต่อยอดไปสู่การสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ ยิ่งทำได้ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ จะช่วยให้ลูกค้าจดจำและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ได้มากขึ้น ก็นับเป็นอีกเรื่องค่ะที่เอาไปทบทวนแบรนด์ของเราได้เสมอ เมื่อรู้สึกว่าตอนนี้ธุรกิจเริ่มนิ่งยอดขายไม่ขยับ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในตลาดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะการศึกษาและเข้าใจคู่แข่ง ไม่เพียงแต่ช่วยในการแข่งขันชิงพื้นที่ส่วนแบ่งตลาดค่ะ แต่ยังเป็นเครื่องมือในการพัฒนาธุรกิจค่ะ และสร้างความสำเร็จในระยะยาว เพราะเราจะเห็นเส้นทางการเดินทางของแบรนด์และธุรกิจเราชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าคุณสนใจเรื่องการสร้างแบรนด์ หรืออยากศึกษาเรื่อง branding เพิ่มเติม ฝากติดตามช่อง ห้าสองเจ็ด Talk นี้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่แอนและทีมงานจะได้หาเรื่องราวที่ทุกคนสนใจมานำเสนอต่อไปค่ะ
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊กเจ็ดเคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แอนด้วยนะคะ